ด็กๆมาเคลียร์รังออกของตัวเองเร็วๆฝ่ามาเหตุฝ่ามาหนีตื่นก่อน
เด็กๆเด็กๆ
มาเอาเสื้อผ้าไปตากของเราก้นกุยประสัน
ตื่นก่อน
มาเอาไปตากเร็วๆเร็วๆ
คุณครูจะโมโหอะไรขนาดนั้น
เราล้างลูกมา
ป๊า ดพี่น้องเบิงสวัสดีค่ะป๊าดนางเอกว่าอย่างว่าหุ่นดีคัก
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดสู
แท้ หันข้างให้ดูหน่อยค่ะ
กูมันขายอัน
โอ้ย
น้ำอ่างกิฟฟารี
คนละคนคนละคนไม่ใช่คนนั้น
ว้าย
สะอ่อนพี่หมิวเจเจขอเคล็ดลับน้ำเอื้อยนี่แหละ
เต้นผู้ใดเนี่ย
เพราะว่าพ่อพ่อแม่
ฮะ
เต้นไผ่
ซีเรียส
จักเต้นผู้ใดพ่อ
มาขายเครื่องสำอางกิฟฟารีนแท้
เอา
ไม่ตรงปกแล้วนี่
ไม่ตรงไม่เป็นไรขอแค่เราสวยไว้ก่อน
ดู
เดี๋ยวนะ
มิวหรือเปล่า
ว่าอย่าว่าหมิวเถอะ
เดี๋ยวว่า
ลูกสาวฉันเลย
กี่งานเดี๋ยวดังจะหาย
รู้ตนน้องอย่าว่าหมิวเถอะรู้ตนฮักแก
เดี๋ยวสิหายหน้าผากก็สิหายหน้ากี่งาน
อย่าหายเถอะแม่
มันมีอีกรูปหนึ่งอยู่เดี๋ยวจะเอามาติดงานนะ
ขูดไงจะมีรอยขูดมันโปสเตอร์ข้างรถเห็นไหม
เอ้าทำไมแม่
เอาไอ้หมิวนี่
ทำ
เดี๋ยวคิด
น้องฮักแพงทำไว้สองรูป
ดังก็หายปากก็หาย
อีกอันหนึงสีม่วงพาเทล
ใช่สีม่วงพาเทียกับสีแดงเลย
อ๋อพี่นุกหล่อมากเนี่ย
หล่อไหม
หน้าสว่างมาก ไม่เพราะว่าหนูปรับแสง
อ้าว พ่อหล่อป่ะนะองค์ลง เลิกลักเลย
พี่ซันคะถือกล้องให้หนูหน่อย
ไป
ไปเราไปเดินหน้างานกัน
ป้า
กินน้ำ
ตามพี่หมิวนะมาเดิน
อุ้ยเน็ตฉันเร็วมากเลยอ่ะอยู่พัทยาฉันต้องอยู่พัทยาหรือเปล่าเนี่ย
เอออายมาอยู่นี่ละอายมาอยู่นี่ละ
ฉันต้อง
อะไรเลย
พอพอ
อุ้ยอะไรก็ของเราหรือเปล่านะ
เธอต้องเรียกฉันว่าพี่สาว
พี่สาว
เออ
โอเคพี่สาวถ่ายคลิปให้หนูหน่อยนะวันนี้ หนูได้เต้นเพลงหนึ่ง พนมอิงหัง
เพลง คอนเสิร์ตตัวเองจบใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องรีบเพราะว่ามันมี ไม่แน่ใจว่าน้องโซเฟียมาไหม ต้องมีเพลงขั้น
วันนี้รับเชิญน้องวันใหม่
อ๋อน้องวันใหม่ มันจะอยู่ช่วงเดียวกันไหมล่ะพี่ ให้พ่อพ่อแม่คอมเมนต์กันด้านล่างตอนนี้ว่า หนู ตามหาอะไรอยู่ หนูจะไปตามหาอะไรที่หน้างาน
ปวดเหี่ยวกับปวดแต่ว่าฉันก็หิวข้าว
สวนกันอย่างดี อยากกินมากอยากกินน้ำน้ำอะไรน้ำมะพร้าวค่ะ
มาทะเลต้องกินน้ำอะไรนะ
น้ำทะเลต้องกินน้ำทะเล
ฮะ
ไม่น้ำมะพร้าวสิ
เอสิพาไปกินเกียร์ล่ะ
เฮ้ย
มาทะเลต้องได้กินเกียร์
บ่อยากอยู่ใกล้พี่หมิวดอก
ว้ายอักแพง
มันงำกันโพด
<laughs>
แล้วก็สิจอยโพด พี่หมิวต้องทำอันนี้ขายนะต้องทำอาหาร
อะไร ควร
ยาลดความอ้วนนะหรือว่า
แต่ถ้าเต้นก็ต้องเต้นข้างหลังด้วย
ทำ อะไรนะ ใบอะไรนะหรือว่าอะไรอย่างก็เพื่อนว่าอย่างก็
ไม่ยัง
อันนั้นแม่ที่หนูกินดูๆนะแม่อหย่าง
อันไฟเบอร์
ไฟเบอร์
ใบเบอร์
ไบเออร์ดิ
ไบเออร์
ว่าเจอไฟเบอร์
ใบ
<laughs>
ต้องทำขายนะพี่
เธอฉันอยากไปเบิงหมอลำฉันอยากไปเบิงไอ้ม่นแคน
ฉันอยากไปดู
ไปบ่
จิตะ
จังมาอยู่ขอนแก่นศิลปินผู้ใด
ฉันอยากดูจิลา
พี่ stop หน่อย
คนตาล่างหรอ
ไม่รู้
คนตาฉันกำลังสั่งมาอยู่ สี่กล่อง
บ่แม่นในประเด็นคือซื้อคอนแทคเลนส์แล้วไปหยิบลบอันลบสิบลบ
เอาเหรอ
จะติดไหมล่ะ มาสวยเลย
ไม่ต้องติดหรอกปัดเอา
อุ้ยคนตาผม
นี่มันก็มีเล่นบอกอยู่พิงกี้
เล่นอ่ะ นี่ <laughs> อันนี้ซื้ออีหลีมาซื้อซาปากเพื่อแห่งซะเหลือเกินโล
เนี่ย
รีบกอด
อ๋อมันหมดแล้วใช่ไหม
มันหมดแล้ว กอดบะไร
กอดกอด
ลิปทิน
เฮ้ยไม่กอด อันไหนกอดอ่ะ ที่ใส่ไม่มีหรอ
มีแต่แบบต่างเพศ
อุ้ย
นี่พี่นุ
พี่แต่หนูใส่คอนแทคเลนส์สีอันนี้ สีเทาแล้วตาหนูง่วงมาก
มันไม่เกี่ยวมันอยู่กับพี่ได้นอนหรือเปล่า
ไม่ค่ะฉันใส่สีเทาแล้วตาหนูง่วงมาก
ไม่มีอันนี้สีอะไร อันนี้ก็กอดไม่ใช่เหรอ นี่กอดเอา
นี่นะคะได้ดิบก่อน
ไม่ต้องเอา
ลูกเคสจะหลาดไป
อันนี้เท่าไหร่คะ
49
อันนี้ค่ะ
ฉันลังเลอยู่ระหว่างสีเขียวกับสีม่วง
สแกนตรงไหนคะพี่
หนูมีเยอะแล้วสีแบบนี้หนูก็เลยอยากหาอันนี้แปลก
ที่ระหว่างซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวา
ๆวันนี้อาจจะม่วงข้างหน้า
49 บาท เข้ายังคะ พี่เข้ายัง นี่ค่ะ ป้าพี่เราเสร็จยัง
มันได้ของมันปั๊บเป็นช่วยของคุณเอ็นดีปั๊บเลย
ซ้ายกับขวา
ดูตา
อันนี้ค่ะ อันนี้
อันนี้จะเป็นสีอะไรอะ ถ้าใส่มาแล้วจะเป็นแบบไหน
เป็นสีดำน้ำตาล เดี๋ยวถ่ายคลิปให้นะครับ
ระวังมัน
เอาทำไมเป็นมินิ
อะไรพี่
ปวดรีคู่ไหมคะ
นี่ลิปกลอสเท่าไหร่ครับ
คนสุดท้ายที่เอาเหรียญให้กูเมื่อคืนนะ
How much?
ที่ทอนตังค์ให้เขา
พี่บอก
มึงยื่นให้กูรอบแรก
วันนี้ลิปออย ลิปออย
พี่นุ๊กปะ
ฉันใส่ตรง ตากัน
รถล็อกหรือยัง
คือหนูต้องตามหาให้ได้ไงวันนี้หนูต้องการกิน อะไรนะ
มอพอ
หัวกระสุน
น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว
ร้านนี้นี่หน้าเข้าอยู่นะ
หัวกระพุนอุ้ยนี่เสื้อของฉัน
โอ้พี่เอาเลือกเอาเลย ไม่ไปเลือกไปเลือก หนูไปเลือก ว่าเสื้อผ้าเยอะแล้ว
เราต้องพักก่อนแล้วมา
ใช่เรามาทำงานเรา
พี่จะว่าตอน
เลิกซื้อก่อน
ใส่ชุดนี้มา
แต่ว่าตอนนี้หนูตามหาอันนั้นอยู่
ลำมูลังมูลังสูง อ๋อ
ตอนนี้เราตามหาน้ำมะพร้าว
แม่ลูกนะครับ
นี่เราอันนี้เราแค่ไปชมเฉย
เราไปชม
คือตอนนี้น่าจะไม่ได้กินน้ำมะพร้าวนะคะ เพราะว่า
อุ้ยฝนลิน
บัวบ่แม่น พี่ฝนลินไหม ไม่ลิน มีน้ำอันนั้นน่ะ เรากินไหมแต่มันอ้วนดิ
เบอร์รี่
มันอ้วนอันนั้นน่ะ
ถ้าเราซื้อปุ๊บเราจะเห็นน้ำมะพร้าวปั๊บ
ไม่เอา งั้นเราอย่าซื้อต้องหาน้ำมะพร้าว
เลี้ยวซ้าย
นั่นไง
น้ำอ้อยค่ะ
เว้ย น้ำอ้อยล่าสุด
น้ำอ้อยก็ไม่ได้อ้วน
น้ำมันกันเดียววันค่ะ ถ้าเราหิวอะไรเราจะบอกว่าไม่อ้วน
ไม่อ้วน ถ้าเรา
นี่ไง นี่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 เจอแล้ว แต่ว่าต้องลุ้นว่ามันสิใส่น้ำตาลบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่าใส่ถั่ว
ข้าวพาน้ำเกลือ
อุ้ยพี่หนูว่าเขาจะใส่อันนั้นแน่เลย กินน้ำส้มก็ได้
ยิงปืนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสาว แม่ดีหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ดีค่ะ ตัวจริงแล้วก็สวยแท้
ต้องตัดนะคะ
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายครับ